ฮัลโหลฮัลโหลคุณต้นกล้าคุณไหวเปล่าเราต้องแก้มือนะเว้ยกล้าเขา
ไหวครับผมเด็กกระโปรง
โอ้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
วิวไม่ได้เลยนะถ้าวิวเล่นอย่างนี้วิวไม่ได้วิววิวจะเอา เอ อาร์ มาทำไมแล้ว
เออรู้แล้วยิงอยู่ ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วยวะเออยิงอีกโอเค สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะวิวจะมาทำคลิปแก้มือ สอง สี่ กับน้องๆ สี่ คนในวันนั้นที่เป็นทีม Cute Boy ที่อยู่สังกัดพี่จัสนั่นเองนะคะถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปย้อนดูกันได้นะคะวันนั้นก็โดนมายับเลยนะวันนี้ก็เลยไปชวนน้องมาเล่นด้วยกันใหม่นะคะแต่ว่าวันนี้วิวกับต้นกล้าจะเล่นในคอมเพื่อที่จะแก้มือแล้วจะมาดูกันว่าจะไหวไหมแต่ต้องบอกกันเลยว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าน้องๆแต่ละคนก็คือเล่นเก่งแล้วก็เล่นดีมากนะไม่ได้น่ารักอย่างเดียวฝีมือก็ดีโอ้ยทำป้าใจละลายโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้จะได้แก้มือสำเร็จไหมจะรุ่งหรือจะร่วงไปเลยฮัลโหลฮัลโหลคุณต้นกล้าคุณไหวเปล่าเราต้องแก้มือนะเว้ยกล้าเขา
ไหวครับผมเด็กกระโปรง
โอ้ แต่แต่น้องหล่อมากเลยนะจริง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 
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคต้องรอครับ
เออ น้อง น้องน่ารักมากน้องเป็น cute boy มากสี่คนนี้เลือกไม่ถูกสักคนเลยอะก็คือแบบ
โอ้โห
ถ้าสมมติว่ากูตายไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าต่อให้ยิงน้องไม่ลงน้องน่ารัก
ไม่มึงมึงกาก
อ่ะ
มึงตายมึงกาก
ต่อให้ไม่ได้กากต่อให้จริงๆเอาให้น้องแบบตกใจไปเลยเชี่ยพี่ไม่โหดจังวะวันนั้นทำไมพี่อ่อนจังอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบนั้นเลยเหรอก็ก็ก็ได้มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วได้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 โอเค
ใช่ใช่ เออ เออ เอาเอาเอาจริงๆนะวันนี้กูจะตั้งใจแบบโคตรๆเลยนะคือสู้ตายอ่ะแค่นั้นแหละเออ
โอเค โอเคโอเคอันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าแบบว่าแบบเอาให้น้องมันสู้ได้หน่อยคือผมไม่เล่น snipe ดีกว่าถ้าผมจับ snipe น้องมันดิ้นหมดอะ
ใช่เหรอ
แต่ผมก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับในเห็นไหมตอนแข่งผมยังสับ snipe อยู่คนเดียวเลยนะครับทั้งๆที่ในคนอื่นเขาไม่เล่นอ่ะ
เออไม่เห็น ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้สนใจ
โอ้ไม่ได้ดูโอ้วันแรกผมยิงไปหกเจ็ด kill sniper นะครับ
พร้อมนะเด็กๆเออไม่ต้องพิมพ์ไม่เสียเวลา ลุยลุยลุยกูตื่นเต้นว่ะกะ
<laughs> ไอ้พวกเด็กพวกนี้มันต้องโดนสั่งสอนซะแล้วว่ะเอ้ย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 อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
เฮ้ย ปืน เอ็ม ห้าร้อย ยิงไม่เป็นว่ะ ต่อยแทนได้ไหม โอ้ดูชุดกูเห็นชุดมึงแล้วกระเป๋าไม่เข้าเลยอ่ะ
มึงก็ไปดิ หน้ารอดีหน้ารอดีมันตัวจริงกึ๊ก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 
เออ อ๋อจริงๆเป็นคนตลกใช่ไหม
ตลกเฮฮาแล้วผมมันยอมเป็นตัวตลกในสายตาถ้าทำให้เขามีความสุขอะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
วิวดูซ้ายไปหน่อย
ได้ได้ได้ดูอยู่ดูอยู่เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ข้างบนให้
อืม
ครบอยู่ครบอยู่ ขวาหนึ่งก้าขวาหนึ่ง
เออ
ขวาหน้าเองอะ ตรงกลาง โอ๊ย
อะไรอ่ะ Willcomeback
เราก็เปิดโคโน่แล้วคนอื่นยิงกูก้าอู้อ่ะโดนรัว
โอ้วิวคุณอย่าตายดิคุณต้องตัดเขา
คือกูยิงน้องเขา
ผมยิงเจ็บ นี่ผมยิงสองตัวนี้ผมยิง
กูก็ กล้ากูก็ยิงเจ็บน้องเขาใส่แล้วเขาเปิดโคโน่โอ้ my god
โอ้ตายตายตาย Willcomeback เอ้ยจะสู้ยังไงนี่คุณคุณคุณต้องไปยิงแล้วคุณต้องไปยิงแล้ว
รู้แล้วรออยู่เนี่ย
จะนั่งอยู่ตรงนี้สองคนหรือเราเนี่ยถามจริง
ไม่ไม่มี เออ
กูมาฆ่าปะเนี่ยโอ้โหมันมาแล้วซ้าย
เออนั่นไง
ดิ
เมื่อกี้เราไม่ทะเลาะกันไม่มีไอ้โพ
มึงเออาร์มึงรออะไรอ่ะ
เออไม่ได้รอปั๊มยาอยู่โอ้โหปั๊มช้าชิบหายเลย
เจ็บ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 
มาแล้ว
เออาร์เอ
ก้า
อาร์ ผมไม่ยิงระยะไกลเลยเหรอ
ก้า โคโน่โคโน่ขวามาชิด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 หนึ่งชิดหนึ่ง
ดูแล้วดูแล้ว
ก้า
โอ้โห
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
วิวไม่ได้เลยนะถ้าวิวเล่นอย่างนี้วิวไม่ได้วิววิวจะเอา เอ อาร์ มาทำไมวิวซื้อปืนพกได้กล้าก็ได้เนี่ย
ก็
ดู damage อะดู damage ดู damage ยิงหน่อยดิเฮ้ยมันมากันสี่มันจะเดินสี่วันนี้มันไม่เดินแยกอยู่แล้วเว้ย
เออรู้แล้วยิงอยู่ ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วยวะเออยิงอีกโอเค โคโน่ก็ได้มาโอ้
เล่นตอนไหนแล้วเล่นตอนไหนแล้ว
เป็นลิงตัวหนึ่ง ซ้ายหนึ่งอ่ะ
โอเค
โอ้โหสไนเลยอ่ะตัวจุดอ่ะเฮ้ยบนหัวก้าบนหัวมา
เออ
เฮ้ยทำไมไม่ล็อกวะ เอ้าเฮ้ยงง เฮ้ยกูยิงตอนน้องเขาวิ่งลงบันไดมาอะไรวะเอ้ยมันจะได้ไม่ได้คลิปกูเนี่ยโอ้ย
ใจเย็น บนหัวกูเดินอยู่
โอ้ได้ยินละมาแล้ว โอ้โหเลือด เฮ้ย เฮ้ยน้องยิงสไนคมเนาะ โอ้โห
โอ้โหนิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ
เฮ้ยมันมาศูนย์สามแล้ว
คุณวิวต้องเอาแล้วนะผมขอร้องคุณวิวอย่าท้ายผมผิดหวังได้ไหมขอร้องอ่ะ
มึงเล่นสไนนะกูจะเล่นปืนชาร์จ ไม่ถนัดชาร์จซะด้วย มีตรงไหนบ้างบอกจุนหน่อยเด
ก็มึงเอาตัวเปิดจุดมาทำไมล่ะ
ไม่เห็นเปิดเลยวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วมึง skill หรือยังอ่ะ
กูเอาอารมณ์มาดีกว่าทำไมกูไม่ได้เอาเปิดจุดมา เฮ้ยกูเปลี่ยนมาแล้วนะทำไมมันไม่บอกอ่ะกูใช้ไม่เป็นอ่ะกูเอามาผิดเหรอวะ โอ้ย
ไงวะเนี่ยผมถามหน่อยคุณวิวคุณเอาผมมาทำไมนี่
เอาใหม่เดี๋ยวก่อนกูงงกูเอา skill เปิดจุดมาหรือกูเอามาผิดวะ
โอ้ยตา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 ย อุ้ยมันจะเข้าหัวกูวิวเม็ดเดียว
เออใช่ โหย รีบเลยนะเกมเนี้ยเอากูรู้แล้วกูทำไมบื้อกูไม่ได้หัวใจเมาส์ไอ้ก้า
อะไรเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีปืนยิงนี่เขามาชาร์จแล้วนะขวามือน่ะ
กูเห็นแล้ว
เอาแล้ว
แป๊บนึงขอถอดใส่เมาส์แป๊บ
เอ้ย
กูเบื่ออีกแล้ว
มึงจะยิงคนในโคโน่ได้ไงเนี่ยโอ้โห
รู้แล้ว โอ้เมาส์โคตรเหวี่ยง อ่า เฮ้ย อะไรวะ โอ้
โดนเด็กแกล้งแล้วอ่ะจริง
เออ
เขินแทนเลย
เออ
โอ้โห
ก็มันไม่ล็อกอ่ะ
โอ้โห สภาพ
โดนเด็กแกล้งอีกแล้วโอ้ยน้องๆอ่ะ โอ้ลากยากมากเลยอ่ะ
ลากยากดิตัวโคบกูทำไม่ได้ตอนนี้เนี่ยตัวโคบวงมาตัวโคบ
เออ ไป มึงเอานี้ก่อน โอ้ไม่ได้ว่ะเอ้ยน้อง let's jump โอ้จะอยู่ในโคโน่ยังไงอ่ะไม่มีไอ้วออ่ะ
เออ
โอ้ เล่นยากเลยเนี่ย
ปล่อยไปอยู่นอกวงไป
อ่าปั๊มยาตู้เลยว่ะนี่ โอ้ยโอ้ โอ้ เออเอายังไงจังหวะนี้ นี่ตั้งใจมากเลยนะ เดี๋ยวมันมัน
วิวกูอยากได้ลูกซองอ่ะ
มึงขอกูทุกเกมเลยนะก้าโอ้โห
เออ เออกูกูเอาเอา เอ อาร์ ดีกว่าเออขอขอให้วอลลูกหนึ่งดิ ไม่แต่เราเรามีโอกาสสู้มากกว่ากับไม่ที่แบบไม่จำกัดอ่ะ
เออฝั่งนู้นสองนุ่น
โอ้โหไม่ปาดเข้าหัวกูอีกแล้ว
เออน้องเขาตึงนะ
เล่นดีนะ
เขาให้หัวใจกูด้วยเนี่ยกูต้องฆ่าโอ้ไม่ล็อกเป้าด้วยปืนบ้านี่
มันมันตายไม่ได้เลย
เออตายไม่ได้เลย
ตายคือจบอ่ะ
ใช่จุดจบของกูเอง เอ้ยยิงออกไม่ได้ เอ้ยเนี่ย
เอาอะไรไปสู้วะเนี่ยกูถามจริง
เอ้ยสวัสดีเพื่อน
แม่งสี่คนสี่คนเขาเล่นอย่างตึงเลยนะ
เออเขาเล่นตึงยังไงสองสี่ก็ไม่น่าได้ว่ะกูว่าอืม ปิงมาหน้ามึงละ ก็โถมกูเนี่ย ไอ้ปืนนี้มันเล่นยังไงวะ โอ้โห เขาชุบกันน่ะ ก้าวมาช่วยกูขังเขาดิ ขัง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 ไม่ต้องออก ไม่ต้องออกมา สองคนน่ะอยู่ข้างในนั้นไป เออเขาจะต่อยกูก้าจัดการดิ
มันก็ต่อยเขาคืนดิ
เออกูต่อยเกินกูมีศักดิ์ศรี
แล้วเขาวางแต่ไอ้วอลกันเนี่ยกูจะยิงไงดีเนี่ย
เออกูขังเขาแล้วทำไมเขาก็ยังออกมาได้อะหรือว่ามันมีรูวะรูเยอะนะ love you เข้ากล้ามาเปล่าวะ โอ้ยออกไม่ได้ เฮ้ยกล้า เอ้ โอ้ นี่เขาต่อให้ไม่รู้จะต่อให้ยังไงแล้วนะก้า
นี่นี่ปักธงใส่ด้วย
<laughs>
ได้มาคิวเดียว
เออ
ปักธงใส่เขาอีก
กูยังศูนย์อยู่เลยเฮ้ยทำไมมึงห้าคิวแล้ววะ
กูกูกูเปลี่ยนของแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วกูเอาเวกเตอร์แล้ว
<laughs> เออคิดคู่เมื่อกี้กูตังค์ไม่พออ่ะ
โอเคโอเค
โดดจริงว่ะ
อยู่ขึ้นไปล้วงหลังวิว
ชิดแล้วกล้าเอามาถ่ายไว้ได้ไงอ่ะ โอ้กูก็นึกว่ามึงสู้ได้ขึ้น
กูขึ้นไปล้วงหลังมึงไง
เออ มาไวเคมเร็ว ปั๊มยาก่อนได้ไหม เฮ้ยไม่ติดสตันว่ะอะไรอ่ะงงโปปะเนี่ย เฮ้ยน้องตี ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย เฮ้ยโปโปโป โอ้โหลงบ้านมากันไปแถบเลย เหมือนไม่อยู่ในสนามเด็กเล่นเลยอะอะไรเนี่ย กล้าปักลงใส่น้องได้โอ้โห ยิงไม่โดน โอ้ข้ามอะไรสักคน โอ้ สองสี่สู้คนเล่นเป็นเล่นไม่ได้จริงๆไม่เข้าหัวสักนัด เออ เออเรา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 จะสู้ได้ถ้าน้องเขา ไม่โถมมาก
เออ เออ
เหนื่อยว่ะคุณเหนื่อยมากเลยอ่ะไม่ได้เล่นเลยนะ เขาชุบกันด้วยอ่ะ ไม่ได้คิวเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะไอ้วอลอีกลูกนึงไม่ทัน
เออ น่ารักเกินไม่ลงนะคลิปนี้ไม่ลงไม่ลงไม่ลงแพ้อายอายศูนย์คิวศูนย์คิว นอกจากน้องจะน่ารักมากๆไหลโดนจอหล่อโดนใจแล้วยังเก่งโคตรๆอีก ไม่ไหวสู้ไม่ได้เลย ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับสองสี่นะคะกะจะมาแก้มือสุดท้ายก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมคือวิวไม่เอาอะไรเลย <laughs> ก็คือคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกสนานนะคะก็ขำๆนะทุกคนก็สำหรับใครที่ต้องการความโหดหรืออะไรก็ตามนะคะขอโทษด้วยจริงๆคือวิวไม่สามารถที่จะเล่นตึงๆยิงหัวอะไรกับเขาได้เพราะว่าวิวไม่ได้เน้นแบบฝีมือขนาดนั้นอยากทำคลิปเพื่อความบันเทิงให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกสนานมากกว่านะคะก็ต้องขออภัยมานะที่นี้ด้วยถ้าใครไม่พอใจที่หาวิวไก่เอยอะไรเอยต่างๆนานาคือวิวตั้งใจให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงและเพื่อความสนุกนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องขอชมน้องๆจริงๆทั้งสี่คนเลยคือเล่นดีมากนี่ขนาดน้องๆต่อให้ก็วิวก็สู้ไม่ได้เลยจริงๆ ไม่อยากทำคลิปแกล้งตัวเองเลยอะทุกคนแต่ก็นั่นแหละ ไม่เล่นแล้ว <laughs> วันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยววิวจะมาทำคลิปไฮไลท์อุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆภายในเกมที่เหนือความคาดหมายของแต่ละคน รอเลยทุกคน